ก็ขอสวัสดีครับผมอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิต ร้าน ป้าแอลหรือป้าแจ๋วเนี่ยครับไม่แน่ใจเดี๋ยวลองเข้าไปดู
เก่ามามั่งจ่าไปแล้วช่วยกันหน่อย
โทษนะครับอันนี้ร้านป้าแจ๋วป้าแอ๋วป้าอะไรสักอย่าง
ป้าแจ๋วค่ะ
ป้าแจ๋วเนาะ ไหนทำก๋วยเตี๋ยวตรงไหน
นู่นล่ะค่ะ
เอาข้างบนเหรอ
เลยค่ะ
โอเค
เขย่าก๋วยเตี๋ยวแงกๆข้างบนเลย
โอ้นี่อะไร
อันนี้ไก่ทอดส้มตำ
เลย เอาอันแล้วอันเนี้ย
ปลาเกี๊ยวทอดปลาเกี๊ยวทอดจ้ะ
เหรอ ไหนโชว์ส้มตำหน่อย
ส้มตำ
โชว์ส้มตำ
โทรไปเต้นไปว่า
นำเสนอส้มตำอะไร
ส้มตำมีตำไหลบัวตำโคราช
ตำสายบัว
ไหลบัวค่ะ
ไหลบัวเป็นยังไงฮะ
ตำซั่วตำไหลบัวตำไข่เค็มตำปูปลาร้า
มันเป็นอย่างนี้อ่ะเฮีย
ไหน
มันเป็นสายเราก็หั่นที่มันอยู่ในน้ำนี่ค่ะนี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
ตำไหลบัวให้หนึ่งแปลกดี
ไหลบัวไหลบัวแบบไหนคะไหลบัวแบบปูปลาร้าเอาลาวใส่
ลาว ไม่ใส่ปู
ไม่ใส่ปูตำใส่ปลาร้าน่ะเหรอค่ะ
เอาเหล้านัวๆเลยเด้อ
เอาลาวนู่นว่าบ้านเดียวกันจ้ะ
บ้านเดียวกัน
ใส่แต่ปลาแดกอย่างเดียวบ่อันนี้บ่ใส่บ่ใส่นะ
แมนครับ เอาตามสูตรเลยแต่ว่าบ่ใส่แต่ปู
บ่ใส่แต่ปูได้เลยค่ะ จ้า
แม่บ้านใดนี่
อยู่อุบลวารินชำราบค่ะ
ไทยขอนแก่น
ไปขอนแก่น <laughs> พูดขึ้นทางก๋วยเตี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยจ้ะ
เดี๋ยวผมทายอันนี้ก่อนเอาโชว์ลีลาเนี่ยผมขอทายนี่
ใช่ไหลบัวแล้วค่ะ ใส่เลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ตำแบบบ้านเฮาบ่ เอาเผ็ดได้ไหมมา
เผ็ดเลย
พ่อบ่ซ้ำเนี่ย
พ่อเลยครับ
เดี๋ยวสิเผ็ดเดี๋ยวสิกินไม่ได้เลย อันนี้มาจากช่องไหนเนี่ย
YouTube
YouTube เหรอคะ
แมนครับ
อันนี้นะตำไหลบัว
ตอนแรกใส่อัน
อัน
กระเทียมกับพริก
ใช่ค่ะแล้วก็
แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
พี่มาช่องอะไรคะเนี่ย
YouTube ครับ
YouTube
เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนจ้า
เดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบน ไปชิมก๋วยเตี๋ยว
ไปชิมก๋วยเตี๋ยว
First you put chili and garlic
ค่ะ
แล้วก็เป็น green beans and
อันนี้นะคะ
dry shrimps tomatoes
แล้วก็เนี่ยปลาแดกบ้านเฮานะ
แล้วก็ น้ำปลาแดกครับ
ใช่น้ำปลาแดก
ร้านโต๊ะไหน
pickle fish นี่ครับ
จะน้ำปลาแดกบ้านเฮาอันนี้
pickle fish sauce
น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียกครับ tamarind sauce
แบบ ใช่ค่ะ
อู้เป็นแต่แซ่บแท้
แซ่บๆละแซ่บเลยค่ะแซ่บๆเลยล่ะ
แมนจัดไป
เดี๋ยวหน้าตำให้แซ่บๆเลย
แมนแมนเอาไทยบ้านเดียวกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ใส่สายบัวลงไปครับ
จ้ะไหลบัวนะ
มันเป็นก้านของบัวใช่ไหม
ที่อยู่ในน้ำอ่ะ
อ๋อ
ที่มันอยู่ในน้ำอ่ะนะแบบบ้านเฮาอ่ะที่มันอยู่ในน้ำอ่ะพอเอาขึ้นมา
อ๋อนี่
เป็นรากแบบเนี้ยจ้ะที่มันโผล่จากใต้น้ำ
รากบัว lotus root
นี่ค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
โอ้สุดยอดเลยนะ
อันเนี้ยเดี๋ยวจะอร่อยมากเลยแล้วก็จะไปใส่ประกอบให้กับ
เอ้าผมไม่เห็นได้ตำอะไรเท่าไหร่เลย
ไม่ต้องตำค่ะ เราตำเครื่องลงนี่
อ๋อนี่ไม่ต้องตำเนาะ
ถ้าตำแล้วมันจะเละค่ะ
เลยถ้าตำแล้วมันจะเละมาก
อ๋อ
คุกคุกคุกอะไรเงี้ยค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
กันตำแบบบ้านเฮาได้เนี่ยถ้า
ไหนเอามาลองซิมมึงดูซิมค่าโคกหนึ่งมันยังแสบ
เออ เอาซ่อนให้เพิ่นแน่น
ใส่เม็ดนี้ก่อนลูกเอามานี่
เออ เอาเลยค่ะซิมเลยค่ะซิมข้าวโขกเลยสิวะแซ่บแซ่บ อันนี้ใส่ให้เลยแต่ไก่เพิ่นซิมเบิ่งอ่ะ
มานี่ไปยืน
ซิมเลยค่ะ
มาต่อตามลูก
นี่คือตำไหลบัว
จ้าไหลบัวแบบเล่าบ้านเฮาน่ะ
ตำลาวไหลบัว
ได้ค่ะ
ไหลหรือสายนะ
ไหลจ้ะไหล
ไหลบัวครับโอ้ขอบคุณครับ
ตำใส่จานก็ก่อนครกไอ้ใส่ถุงที่หลัง
สเด็ดโคตรแซ่บเลย สุดยอด
แซ่บบ่
แซ่บแห้งเอี้ย
แซ่บแห้งแซ่บแห้งบ่
เร็วว่าเร็วว่าเร็วแม่เข้า
แล้วไก่ขายยังไงพี่
ชิ้นละ45จ้า เดี๋ยวนั่งโต๊ะใดเดี๋ยวค่ะเพิ่น
ตัวนี้ครับตัวนี้ ก็ลองดูตำไหลบัวโคตรแซ่บเลยอร่อยมาก ลองชิมดู ลองชิมดูแม่ขอจานหนะครับ
เอาไก่อยู่บ่หนู
อะไรนะครับ
เอาไก่เอาอยู่บ่
เอาไก่หนึ่ง
ไก่หนึ่งไก่หนึ่งชิ้นจ้ะ
เอาไก่ เอาไก่หนึ่ง
จ้าแป๊บนึงค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ มาเบิ่งลีลาการสับไก่
ขนมถ้วยถั่วต้มไหมคะ
โอเค ขอจานช้อนหน่อยนะ
ได้ค่ะ
เธอมาลองชิมดูอร่อยนะ เบ๊ะ อร่อยนะ อร่อยมากเลยครับผมอยากแนะนำจริงตำไหลบัวมันเป็นเหมือนกับรากบัวนะครับเขาตัดขึ้นมาแล้วก็เอามาตำกับส้มตำโอ้ยน้ำลายผม แตก แซ่บ ก็มีไก่ย่างอย่างเงี้ยฮะ มีความสุข กินกับตำไหลบัวอย่างเงี้ย
ไก่ตัวไหน
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอเค แต่ผมจะขึ้นไปดูว่าก๋วยเตี๋ยวเขาทำอร่อยไหมอยู่นี่ผ่านมาก นี่นะครับ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงตำไหลบัวเป็นยังไง สุดยอด Chicken. This is ส้มตำ No, not ส้มตำ Lotus root ตำ with spicy salad.
แซ่บไหมแซ่บไหม
แซ่บมาก Thanks for watching.